วันที่ 10 ก็เป็นวันอาราสาฬหบูชา นะซึ่งก็เป็นวันสำคัญ ทางด้านของ ศาสนาอีกวันหนึ่ง จริง มีกิจกรรม วันพรุ่งนี้นี้ก็มีกิจกรรม ที่จะได้นำพา โยมไป ร่วม ขออภัย พาญาติโยมไป ร่วมกันถวายเพล ถวายเพลพระ ที่ วัดดอยจารัตนารามนั่นคือกำหนด ในเบื้องต้น เมื่อ หลายวันก่อนแต่พอดีก็ ทางด้านของ สถานที่หรือว่าเจ้าภาพท่าน ไม่อยู่ไม่ว่าง ก็คือท่านหลวงพ่อ พระครูท่านไม่ว่างก็เลย พระครูเจ้าอาวาสท่านไม่ว่างก็เลย ได้เลื่อนวันที่จะไปในวันที่ 9 ดังนั้นใครที่จะไปร่วมกันในการ ออกทอดเทียน ทำบุญปกติก็ จะใช้คำว่าทำบุญ9วัดนะ เหมือนกับเขานั่นแหละ <laughs> เขาว่าเลข9มันดีเป็นสิริมงคล นะแต่ว่าในทางด้านของ นะพระพุทธศาสนาของเรานั้นก็ ไม่ได้เอาในเรื่อง ของวัน แต่เอาในเรื่องของเวลาในการกระทำ คำว่าเวลาในการกระทำก็คือกระทำเวลาใด ช่วงไหนวันไหน วันนั้นก็ เป็นวันดีทั้งหมด ก็เลยไม่ได้ยึดอยู่ขึ้นอยู่กับ เรื่องของวัน แต่นี้ก็ เพื่อที่จะให้มันดูดีนะ <laughs> มันดูดีแล้วก็มันดูขลัง เขาก็เลยเอา9วันเข้าไปด้วย แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ไปถึง9วัดหรอกปีนี้ เพราะว่า ก็จะเริ่มต้นนะวัดแรก ในวันที่9ส่วนวัดต่อไปก็ รอดู แล้วก็รอฟัง นะว่าจะไปที่ไหนวัดใดเวลาใด เพราะว่าก็จะมีอยู่วัด บ้านนาตุน วัด ทางด้านของวัดบ้านนาโอดม อันนี้ก็จะน่าจะได้ออกไปในช่วงของวันเสาร์นะในช่วงของพรรษา ก็จะเอาเป็นในกิจกรรมของ วันเสาร์เข้าถึงธรรมหรือว่าวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำวันเสาร์ นะมา มาเริ่มนะหรือว่ามาเป็นวันนัดหมาย ในการออกนะทำ กิจกรรมในการทอดเทียนก็แล้วกัน อันนั้นก็ <coughs> ทางด้านของ ผู้ที่จะไปพลาดโอกาสในการ เดินทางไปร่วมนะในวันที่9นะก็สามารถที่จะไปในวันอื่นๆในช่วงของ วันเสาร์ทีนี้ก็ น่าจะไปในช่วงของตอนเย็นนะวันเสาร์นี่ก็จะไม่มีการเลี้ยงเพลและก็จะไปในตอนเย็นไปร่วมสวดมนต์ไหว้พระถวายเทียน กันแล้วก็กลับมาที่วังวิโมกข์นะเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นงานนะที่จะได้ ร่วมบุญกันในช่วงของ ฤดูกาลแสวงหาบุญ ฤดูกาลแสวงบุญก็คือฤดูกาลของ วัน เข้าในช่วงของการเข้าพรรษา เพราะว่า <coughs> ใน ช่วงของการเข้าพรรษานั้นก็ น่าจะมีบุญเสริมบุญเติมบุญแต่งเข้ามาเพิ่มเติมหน่อย เพราะโดยปกติเราก็ <coughs> จะมาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดสวดมนต์กัน ที่สำนักว่าพฤติปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนากัน อันนั้นก็เลยได้ เปลี่ยนไปหน่อย อันนั้นก็ทางด้านของใครผู้ที่จะร่วมในการเดินทาง ที่ขึ้น กำหนดการเอาไว้ก่อนนั้นนะว่า วันที่8นะวันที่8คือวันพรุ่งนี้นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่ในการวันเดินทางนี้ไปเป็นวันที่9สำหรับผู้ที่เข้ามา ติดตาม สดับรับ ชมรับฟังกัน ทีหลัง <laughs> หรือว่ามาฟังกันย้อนหลังนะ มาฟังกันย้อนหลังทีหลังนะก็ดีนี่ก็ นะ ได้ ไปในการที่ เดี๋ยวเช็ครายการทางด้านของ YouTube สักหน่อยเนี่ยเพราะว่า YouTube เนี่ยงานนานก็ได้ ขึ้น live ทีนึง ก็ไม่รู้ว่าเสียงมีไม่มี <laughs> ไอ้ปัญหานี่ก็คือในเรื่องของเสียงนี่แหละ เสียงมีเสียงเบาเสียงดัง เสียงมีเสียงเบาเสียงดังนี่ก็เพื่อให้คนได้เข้ามาติดตามสดับรับชมรับฟัง ไม่ได้เข้ามา นั่งเฉยๆ หรือว่านั่งมานั่งดูว่าเอ๊ะ ท่านทำอะไรท่านพูดอะไรขึ้น live แล้วทำไมไม่มีเสียง นี่ก็เป็นปัญหาอยู่บ่อยๆเพราะว่าบางครั้งบางทีก็ตั้งในการรับไมค์เนี่ย เอาไว้นะ รับไมค์นอกแต่ว่ากลับไม่ได้เสียบไม่ได้เสียบไมค์ไม่ได้ใช้ไมค์ เสียงก็เลยไม่มี เอาไหนๆเนี่ยพูดในเรื่องของวันในเรื่องของเวลา นะในช่วงของการที่ใกล้จะเข้าพรรษานะวันนี้ก็เป็นวันที่7นะวันที่7กรกฎาคม นะปีพ.ศ. 2568นะก็ได้มาพบกับท่านทั้งหลายนะผ่านทางด้านของโลกยุคสมัย คำว่าโลกยุคสมัยก็คือยุคสมัยที่มันมีโซเชียลมีเดีย นะมี Facebook มี YouTube นะมี Twitter มี Line มี TikTok อะไรเยอะแยะมากมายหลายแพลตฟอร์ม และก็ในแต่ละประเทศก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆออกไปอย่างทางด้านของ เวยป๋อนะทางประเทศจีนเองก็ดี นะหรือว่าทางด้านของแพลตฟอร์มอื่นๆในเครือข่ายประเทศอื่นๆแต่หลักๆของเราก็มาพบกัน อยู่ทางด้านของนี่แหละ พบกันอยู่ทางด้านของ Facebook นะแล้วก็ YouTube นะ YouTube ทาง The Light of Asia นะแล้วก็ทาง Facebook ศูนย์สื่อสาร อุทยานธรรมวังวิโมกข์และก็ ทางด้านของ นอกจากศูนย์สื่อสารแล้วก็ มีทางด้านของ ช่อง พระสอนเพชร และก็ ช่องศูนย์เผยแผ่ อุทยานธรรมวังวิโมกข์อันนี้ก็เป็นทางด้านของ รายการที่เราสามารถที่จะ ติดตาม สดับรับชมได้ก็ รับฟังกันได้ สามารถที่จะพูดคุยทักทาย กันได้ผ่านทางด้านของ ข้อความ นะนั้นก็ โมทนากับคุณโยมบรรจงทองผา นะก็เป็นรายการที่คิดว่า ในอนาคตก็ คงจะได้มีเวลาและโอกาสนะเข้ามาพูดมาคุยมาทักทาย นะกับท่านทั้งหลายอยู่เรื่อยๆ คงจะมีฉันทะนะเพิ่มมากขึ้นแหละ ในช่วงของ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ นะเป็นการ พักในการได้ใช้เสียงนะเพราะว่ามีปัญหา นะทางด้านของเสียงอยู่บ้าง นะ ในการได้พูด นะก็มีปัญหา และก็มีปัญหาด้านของสุขภาพ ในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของ สุขภาพ บางอย่าง ก็เลยไม่ได้มาทำรายการมาขึ้น live นะเท่าไหร่นัก นะละถึงอย่างไรก็ตามนะอย่างที่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็มานำมาเป็น ข้ออ้าง กับท่านทั้งหลายนะในส่วนหนึ่งเฉยๆหรอก แต่ว่าความเป็นจริงจริงๆก็คือในเรื่องของ ที่จริงก็คือในเรื่องของความพอใจนั่นแหละนะในเรื่องของฉันทะ นี่ก็คือสาเหตุหลักเลย สาเหตุหลักเลยแล้วก็คือเรื่องของฉันทะ เรื่องของความพอใจนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่เลย คำว่าความพอใจนี่ก็คือพอมีฉันทะมีความยินดีพอใจ นะที่จะมานั่งพูดนั่งคุย ในลักษณะแบบนี้ นะเพราะว่าการมานั่งพูดนั่งคุยในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรหรือว่าไม่ได้มี เรื่องที่จะกำหนดที่จะมาพูดมาคุย กันเป็นกิจลักษณะ นะก็ส่วนใหญ่แล้วก็ นะเป็นการได้ เข้ามาพูดมาคุยมาทักทาย นะกันแบบเรียลไทม์หน่อย แบบเรียลไทม์ก็คือส่วนใหญ่นะทางด้านของ Facebook ก็ดีเนี่ยทางด้านของ YouTube เองก็ตาม ก็จะพบกันในรูปแบบของคลิปรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการชมวังยามแลง รายการทางด้านของวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำวันเสาร์เองก็ดี แต่ว่าวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำวันเสาร์หรือว่าวันเสาร์เข้าถึงธรรมเนี่ย ก็เป็นรายการสดอยู่หรอกนะแต่ว่าเป็นรายการที่ เรียกว่าเป็นรายการถ่ายทอดนะกิจกรรม นะก็ไม่ได้มี การได้มาพูดคุยทักทายนะกับ คุณญาติคนโยมหรือว่าท่านทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาติดตาม สดับรับชมแล้วก็รับฟังกัน โดยเฉพาะในช่วง กระแสโลกและก็กระแสสังคมกำลังร้อน ก็เรียกว่ากระแสสังคมกำลังร้อนนะก่อนเข้าพรรษา กระแสสังคมก็คือกระแสข่าวนั่นแหละ นะข่าวคราวนะทางด้านของพระพุทธศาสนาของวัดของวาของพระสงฆ์องค์เจ้า นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสังคมนะเพราะว่าคำว่าสังคมนั้น ก็คือการได้ไปร่วมกันหรือว่าไปพร้อมกันหรือว่าอยู่ร่วมกัน สังแปลว่าพร้อมคำมะนี่แปลว่าไปด้วยกันไปพร้อมกัน เมื่ออยู่ร่วมสังคมกันก็มีส่วนนะในการที่จะได้ ได้รับรู้ร่วมกันนะหรือว่าเป็นไปด้วยกันมีความเสื่อมมีความเสื่อมมีความเจริญ ไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ส่วนที่บอกว่าทำไมจึงใช้คำว่ากระแสโลก กระแสสังคมไปด้วย หรือว่าทำไมจึงไม่ใช้คำว่ากระแสธรรมอันที่จริงแล้วก็ เราก็จะได้ไม่ได้เหมารวมว่ามันเป็นเรื่องของทางโลกและก็ทางธรรม ถ้าทางธรรมเนี่ยเราก็หมายถึงเอาทางด้านของแวดวงทางด้านของพระพุทธศาสนา จะเป็นส่วนใหญ่ในลักษณะอย่างเนี้ยนะแต่ว่าบางเรื่องบางราวนะมันเกี่ยวกับตัวบุคคลนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมเท่าไหร่นักนะหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของพระศาสนาเท่าไหร่นักมันเกี่ยวกับตัวบุคคล โดยเฉพาะก็มี ถ้าเรารู้ถ้าเราเข้าใจว่าถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องขององค์รวม นะของพระศาสนาไปทั้งหมด จึงจะได้นำมาว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระศาสนา แต่บางเรื่องมันเกี่ยวกับเฉพาะตัวบุคคลนะก็มีก็เรียกว่าเอากระแสโลกกระแสสังคม กันไปก็แล้วกัน ว่าสังคมเขากำลังร้อนระอุกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายหรือไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรหรอกก็เป็นเรื่องธรรมดา นะทั้งยุคสมัย ที่มันมีโลกโซเชียลขึ้นมานะหรือว่าเป็นทางด้านของ ยุคนะตามยุคตามสมัย นะที่มันมีอยู่มาทุกยุคทุกสมัยนะแต่ว่าใน โลกที่มันมีกระแสตัวช่วย นะคำว่ากระแสตัวช่วยก็คือช่วยในการ ทำให้มันเกิดกระแสได้รวดเร็ว อย่างบางเรื่องบางอย่างเนี่ยไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงหรือว่าเรื่องราวมันมาเป็นมาอย่างไร ชัดเจนมากน้อยขนาดไหน บางทีข่าวหรือว่าคำพูดของคนหรือว่าข่าวที่เขาออกมาเขียนมาพาดหัวมันก็ไปก่อนแล้วยังไม่มีการ แยกยังไม่มีการวิเคราะห์ ยังไม่มีความจริงที่ออกมาที่ชัดเจน มันก็ มีการพูดกันคุยกันไปเยอะแล้วก็มีในลักษณะอย่างเนี้ย ท่านจึงบอกว่ามันเข้าสู่โลก ที่กำลังเตรียมพร้อมเข้าสู่ ยุคยิกสัญญี หรือว่ายุคแห่งความเสื่อมที่ว่าโลกจะร้อนลุกเป็นไฟไหม้มนุษย์ ผีจะผุดขึ้นนั่งบัลลังก์เหลืองพวกมันเปรตจะไปชิดคิดครองเมืองหนูขุยเขื่องจะหานสู้กับเสือลาย ทางเข้าคุกจะสะอาดเกินคาดหมายส่วนทางเข้าวัดจะกลับกลายเป็นป่าเสือ หินจะลอยขึ้นเหนือน้ำเป็นดังเรือสุดเหลือเชื่อเพราะน้ำเต้านั้นจมลง เกลือจะเหม็นหนอนจะขึ้นจนหน้าเศร้าส่วนมะเน่าส่งกลิ่นหอมคนตอมหลาย นะค่าของเพชรก็จะเป็นดังเม็ดทรายหาความหมายค่าของคนจนไม่มี ยุคผู้ชายจะไว้ทรงผมยาวแค่ศอกส่วนผู้หญิงจะตัดออกสั้นจุดจู เด็กนักเรียนจะออดอ้อนขอสอนครูนะอดสูและทนคนขัดธรรม นี่คือในยุคปัจจุบันที่มันกำลังเป็นไปและกำลังเป็นอยู่นั่นแหละ เรียกว่าโลกกำลังเดือดร้อนลุกเป็นไฟไหม้มนุษย์ นะเพราะว่าคนกำลังมี สื่อที่จะไปกระตุ้น นะความโลภความโกรธความหลง กระตุ้นราคะโทสะโมหะกันเนี่ยนะมากขึ้นเยอะขึ้น ทีก็เป็นไปเพื่อความอ่อนไหวของสังคมอยู่พอสมควร ในโลกของยุคสมัยที่มีแรงฉุดมีแรงกระตุ้น เราก็ต้องอาศัยการเรียนรู้นะกันไปแล้วก็ ทำความรู้จักทำความคุ้นเคยนะกับยุคสมัย กับกระแสของโลกกระแสสังคม เอาละถึงโลกถึงสังคมมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนนะที่เรียกว่าเป็นอากาลิโกนี่นะ ในทุกยุคทุกสมัยไม่จำกัดกาลเวลา นะก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธองค์ของเรานี่แหละ ที่ไม่เปลี่ยน ในทุกยุคทุกสมัย ในทุกกาลเวลา เราจึงเรียกว่าอากาลิโก ที่เรียกว่าอากาลิโกเนี่ยคือมันไม่จำกัดกาลเวลา ไม่จำกัดกาลเวลาด้านไหนบ้างในธรรมะของพระพุทธเจ้า อันนี้นี่ก็ ใน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็แล้วกัน พูดไปพูดมาก็กำลังนึกถึงหัวข้อ ที่จะหาสาเหตุนำสู่ฉันทะสู่ความพอใจได้มาขึ้นไร้ให้เราท่านทั้งหลายทั้งทางด้านของ Facebook และก็ YouTube เนี่ย ได้อย่างไร เจริญพรคุณโยม น่าจะเป็นโยม คุณครู ทางด้านของ นาวดมสี่เหลี่ยม ก็อนุโมทนาที่เข้ามา จอบแนมจอบเบิงจอบฟัง <laughs> คำว่าจอบนี่ก็คือเป็นภาษาถิ่น เอาละที่ว่าเนี่ย ว่าทางด้านของ หัวข้อหรือหัวเรื่อง ที่จะนำมาพูดมาคุย นำมาสู่ฉันทะสู่ความพอใจในการพูดคุยกัน ก็คงจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของพุทธคุณกันแล้วกัน ความหมายของพุทธคุณก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียด ในพุทธคุณนั้นๆหรือว่าในเรื่องของพุทธคุณที่เราจะเจริญนะหรือที่เรียกว่าอานิสงส์หรือผลที่จะเกิด นะจากการเจริญพุทธคุณ และก็การเข้าถึงพุทธคุณที่แท้จริงอ่ะ ก็เป็นอย่างไรเพราะในเรื่องพุทธคุณนี่เราก็ไปใช้กันมากเลยในเรื่องของ เครื่องรางของขลังในเรื่องของการปลุกเสก แต่ว่าในทางด้านของการปฏิบัติเนี่ย นะหรือว่าฝ่ายที่จะนำมาสู่ความเข้าใจและเข้าถึงพุทธคุณที่แท้จริง ที่เรียกว่าธรรมะทีโปธรรมะสารโนนี่นะ หรือว่าทางด้านของ การเอาธรรมเป็นเกาะเอาธรรมเป็นที่พึ่งเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นเกาะเนี่ย เรายังเข้าไม่ถึงในส่วนของพุทธคุณตัวเนี้ย ว่าจะทำเป็น พุทธคุณแท้พุทธคุณเทียมพุทธคุณจริง มันเป็นอย่างไร ไม่ใช่เอาไปใส่ในเรื่องของเครื่องรางของขลัง อันนั้นก็มาพูดนะหรือว่านะประเด็นที่ยกขึ้นมานี่เสียก่อนก็แล้วกันเพราะในพูด ในถึงเรื่องของคำว่าอากาลิโกไปแล้ว ก็คงจะพูดในเรื่องของ ธรรมะอากาลิโกมาเสียก่อนในเรื่องของคำว่าไม่จำกัดกาลเวลา นี่เสียก่อน นะค่อยจะไปลงรายละเอียดในวันต่อไป นะเพราะวันนี้ก็ดึกแล้วดึกแล้วนี่ก็คือ 22 นาฬิกา 4 ทุ่มแล้ว ก็คือมาทดลองขึ้น live <laughs> มามีฉันทะในช่วงของตอนดึกๆนี่นะ ส่งน้ำออกมาก็วันนี้ว่าจะลงไปบันทึกรายการ ทางด้านของชมวังยามแลงฝนก็ตกพอดี ก็เลยไม่ได้ลงไปบันทึก รายการ ก็เลยว่าเอาและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ ว่าจะพาญาติโยมไป ทอดเทียน เลี้ยงเพลพระ ที่วัดดอยจารัตนารามตำบลทับใหญ่ ก็ปรากฏว่า ก็มีกิจ มีธุระพอดีก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่ 9 ซึ่งวันนั้นก็ ที่สำนักเองและก็ที่วัดเองก็มีงาน เพราะว่าเป็นวันกำหนดในการแห่เทียนพรรษา ที่จะได้ไปร่วมถวายกันใน วัน <coughs> ในวันพระวันอาสาฬหบูชา ก็เลยต้องแห่ในวันที่ 9อันนั้นก็แห่ในช่วงภาคบ่าย แต่ว่าในช่วงภาคเช้าถึงเพลนี่ก็พอที่จะมีเวลา คนที่พอไปได้ก็ไปกัน ก็เลยได้มาแจ้งข่าวเปลี่ยนวันกันหน่อย จากวันพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนวันที่ 9 ก็คือวันต่อไป และก็เลยได้พูดในเรื่องว่าถึงกระแสโลกมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร มันจะมีความเจริญก้าวหน้าไปขนาดไหนก็ตาม กระแสสังคมมันจะเปลี่ยนไปขนาดใดก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือเรื่องของพระสัจธรรม ที่เรียกว่าอากาลิโกนี่แหละไม่จำกัดซึ่งกาลเวลา คำว่าไม่จำกัดซึ่งกาลเวลานี่ก็ คือทางด้านของ เวลา สองส่วนเวลาที่มันผ่าน การผ่านล่วงเลยไปในแต่ละปีในแต่ละพ.ศ. คือเนี่ยมันก็ผ่านมา 2,568 ปีแล้ว หลังจากที่พระองค์ทรงปรินิพพานเนี่ย ก็ได้เรียกว่าการเวลาที่มันเคลื่อนเดือนที่มันผ่านวันที่มันจาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวลา ที่ไม่จำกัด คือมันจะผ่านไป กี่ <coughs> โลกจะผ่านไปกี่ล้านปีก็ตาม สิ่งเหล่านี้หรือแม้แต่โลกจะแตกไปแล้วเกิดโลกใหม่ขึ้นมาก็ตาม สิ่งเหล่านี้ธรรมเหล่านี้สัจธรรมเหล่านี้มันก็จะไม่เปลี่ยนไป นั่นคือสัจธรรมความจริงที่คนเนี่ยมีความเกิดความแก่ความเจ็บและก็ความตาย ก็คือมีอนิจจังทุกขังอนัตตา มีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความทุกข์มีโสกปริเทวะ เนี่ยไม่เปลี่ยนแน่นอน นะไม่มีใครที่จะไม่มีความเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาก็ไม่มีใครที่จะไม่มีความแก่ ไม่มีใครที่จะไม่มีความเจ็บไม่มีความตายไม่มีโศกปริเทวทุกข์ ตัวเนี้ยธรรมะของพระพุทธเจ้าในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่จำกัดกาลเวลา และก็ความจริง ในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ในหลักของธรรมะ ก็จะนำไปใช้ได้ไม่จำกัดกาลเวลาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานเรื่องของศีลเรื่องของภาวนา เรื่องของไตรสิกขาสามนี่นะ หรือว่าหลักธรรมสามประการ นั้นก็ตามเนี่ย ก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ในทุกยุคทุกสมัย ในสิ่งที่ไปเพื่อปฏิบัติ ไม่จำกัดกาลเวลาอีกตัวหนึ่งก็คือปฏิบัติตอนไหนก็ได้ตอนนั้น อย่างเช่นคำว่าโกทังคตวาสุขขังเสติ การฆ่าความโกรธได้เป็นสุข เมื่อเราโกรธขึ้นมาเวลาใดเราสามารถระงับความโกรธได้ก็เป็นสุขเวลานั้นนี่ไม่จำกัดกาลเวลา ไปให้ทานเวลาใดก็เกิดสุขเวลานั้น ที่เรียกว่าสุขโขปุญญสะอุจจโยการสะสมซึ่งบุญนำสุขมาให้การกระทำซึ่งคุณงามความดีนั้นจะทำให้เกิดสุข เราก็ลองไปทำไปใส่บาตรความเอิบอิ่มความปิติจากการให้ทานจากการรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาก็เกิดขึ้นเวลานั้น นี่คือไม่จำกัดกาลเวลานะ พูดดีเวลาใดก็ดีเวลานั้นทำดีเวลาใดก็ดีเวลานั้น มานั่งฟังอาตมาพูดอยู่ตอนนี้ ก็ได้สติได้ปัญญาได้บุญได้กุศล ที่เรียกว่าสุดสูสังลภเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมจะเกิดปัญญา ไม่ใช่ว่าอาตมาพูดแล้วทำให้เกิดปัญญา แต่โยมที่มาฟังนั่นแหละฟังด้วยดีแล้วก็จะมีปัญญา มันมีฟังดีกับฟังไม่ดีด้วยนะ บางคนนี่จะพูดดีขนาดไหนแต่มาด้วยการตั้งอคติมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรไปเท่าไหร่นักหรอก แต่ถ้าไม่ได้ตั้งอคติมาเท่าไหร่ มีความยินดีพอใจมีฉันทะ ในการมานั่งฟังอยู่เนี่ย ก็จะได้ซึ่งประโยชน์ ได้ซึ่งประโยชน์ได้ซึ่งคุณงามความดี ถ้าทำจิตน้อมไปให้เกิดปิติปัสสัทธิปาโมทย์ขึ้นไปอีก ก็ยิ่งจะได้มีอานิสงส์ใหญ่มหาปรามหาอานิสังสา มีทั้งอานิสงส์ใหญ่มีทั้งมีผลใหญ่มีทั้งอานิสงส์ใหญ่ที่รองรับที่จะได้มา แต่นี้เขาเรียกว่าไม่จำกัดกาลเวลาคือทำตอนไหนก็ได้ดีตอนนั้น เวลานี้เราสวดมนต์ก็จะได้ดีเวลาเนี้ย เราไปให้ทานหรือว่าเราทำสิ่งคุณงามความดีพูดจามีปิยวาจาพูดคุยกัน สนทนาธรรมกันก่อนนอน ก็จะเป็นเวลาดีในเวลาเนี้ย แล้วก็ได้ในเวลานี้แหละได้คุณงามความดีเกิดขึ้นทันทีทันใดไม่ต้องไปรอชาติหน้า ไม่ต้องไปรอ ปีหน้าวันหน้าหรือเวลาข้างหน้าก็ได้ดีในขณะนี้เลย ตัวนี้คือเรื่องของไม่จำกัดกาลเวลา เอาละในเรื่องของพุทธคุณในความหมายแห่งพุทธคุณนะ ตั้งแต่อรหันตสัมมาสัมพุทโธและก็ธรรมคุณ คำว่าพุทธคุณนี่ก็รวมเอาทั้งสามแหละคุณแห่งพระรัตนตรัยกันแล้วกัน เราจะมาพูด นะแต่ว่าหยิบทางด้านของเรื่องของธรรมคุณเนี่ย ขึ้นมาเกริ่นซะก่อนในวันนี้ วันต่อๆไปจากรายการเสียงธรรมจากวังวิโมกข์ นะก็คงจะไม่ได้มาดึกขนาดนี้ได้ละมีเวลาก็คงจะอยู่ในช่วงประมาณ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณนี้หรือ 20 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา ก็คงจะไม่มาถึง 22 นาฬิกาเหมือนกับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาติดตามสดับรับฟัง ผ่านทั้งทางด้านสอนช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ YouTube ช่อง The Light of Asia หรือประทีปแห่งเอเชียก็ดี ที่เข้ามาติดตามสดับรับชมรับฟังผ่านทางด้านของช่อง Facebook ทั้ง ศูนย์สื่อสาร ศูนย์เผยแผ่ ก็ดี ก็อนุโมทนาไม่ว่าจะฟังกันอยู่ในขณะนี้ หรือว่าเข้ามาฟังกันย้อนหลัง ก็ขอให้ความสุขสวัสดีนะจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร